ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ ครับผมก็มาชมกันเลยนะครับ กับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูดศูนย์กับเจ็ดนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เด่นศูนย์ก็จะมีสี่คู่นะครับ ก็จะมีศูนย์ หนึ่งนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ แล้วก็ศูนย์ หกนะครับสำหรับเด่นศูนย์สำหรับเด่นเจ็ดก็จะมีศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ แล้วก็เจ็ด แปดนะครับสำหรับเด่นเจ็ดนะครับสำหรับชุดสามตัวนะก็จะมีหนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด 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 สาม แล้วก็ห้า ศูนย์ หกนะครับแล้วก็หก เจ็ด แปดนะครับสำหรับตัวเลขชุดสามตัวสำหรับเบิ้ลก็จะมีศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ห้า ห้านะครับสำหรับชุดเบิ้ลงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ